สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ทุกคนนะคะ พบกับคุณครูทิพย์นะคะ ในรายวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ฝึกอ่านฝึกเขียนเรียนรู้ไปกับครูทิพย์ค่ะ วันนี้ครูทิพย์ก็จะมาชี้แจงในเรื่องของการทำแบบทดสอบปลายภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ให้นักเรียนทุกคนนะคะ ตั้งใจทำแล้วก็ปฏิบัติตามที่คุณครูชี้แจงนะคะ พร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ สำหรับแบบทดสอบปลายภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย วิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ มีทั้งหมด สามสิบ ข้อค่ะนักเรียน คะแนนเต็มนะคะ สามสิบ คะแนน เราจะใช้เวลาในการทำ หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ แบบทดสอบวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ นะคะ จะมีด้วยกัน สอง ตอนค่ะ ตอนที่ หนึ่ง จะเป็นข้อสอบแบบปรนัยนะคะ แบบปรนัยก็หมายถึงเป็นข้อการนั่นเองค่ะนักเรียน มีทั้งหมด ยี่สิบ ข้อนะคะ ยี่สิบ คะแนน หนึ่ง ข้อ หนึ่ง คะแนนนะคะ ตอนที่ สอง ข้อสอบอัตนัย เป็นข้อสอบเขียนค่ะ มี สิบ ข้อ สิบ คะแนนนะคะ รวมแล้วนะคะสองตอน ตอนที่หนึ่งและตอนที่สอง รวม สามสิบ คะแนนนะคะนักเรียน เรามาดูตอนที่หนึ่งกันนะคะ เป็นข้อสอบแบบปรนัยก็คือข้อกาใช่ไหมคะนักเรียน มีทั้งหมด ยี่สิบ ข้อ ยี่สิบ คะแนน ตอนที่หนึ่งนะคะ คำชี้แจง ให้นักเรียนทำเครื่องหมายกากบาท ทับข้อที่ถูกที่สุดเพียงคำตอบเดียวลงในกระดาษคำตอบในเอกสาร on hand ข้อสอบนะคะก็จะมีทั้งหมด ยี่สิบ ข้อนะคะ ให้นักเรียนอ่านโจทย์นะคะ แล้วก็อ่านคำตอบในช้อยกอไก่ ขอไข่ คอควาย และงองูนะคะ เลือกคำตอบนะคะที่ถูกต้องที่สุดนะคะ เพียงคำตอบเดียวนะคะ และนักเรียนก็ นำคำตอบนั้นนะคะ ไปกาลงในกระดาษคำตอบในเอกสาร on hand นะคะ ซึ่งตัวอย่าง กระดาษคำตอบนะคะ แบบข้อสอบปรนัยก็คือให้กากบาททั้ง ยี่สิบ ข้อนะคะ ให้นักเรียนกากบาทลงไปตอบข้อไหนก็คือให้กากบาทลงไปกอไก่ขอไข่ขอควายและงองูนะคะเพียงคำตอบเดียวนะคะเป็นคำตอบที่ถูกต้องที่สุด ตอนที่สองนะคะข้อสอบแบบอัตนัยคือเป็นข้อสอบเขียนมีทั้งหมดสิบข้อสิบคะแนน ตอนที่สองนะคะจะประกอบด้วยสองตอนด้วยกันนะคะ ข้อแรกบอกความหมายคำราชาศัพท์ต่อไปนี้นะคะ ห้าข้อมีห้าคะแนนนะคะข้อที่สองเรียงลำดับคำที่กำหนดให้ต่อไปนี้ตามพจนานุกรมมีห้าข้อห้าคะแนนเหมือนกันนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าลักษณะหน้าตาเป็นอย่างไร ตอนที่สองในข้อที่หนึ่งนะคะให้นักเรียนบอกความหมายคำราชาศัพท์ต่อไปนี้มีทั้งหมดห้าข้อห้าคะแนนนะคะคุณครู ให้คำศัพท์ มานะคะเป็นคำราชาศัพท์นะคะที่กำหนดให้แล้วให้นักเรียนบอกความหมายของคำราชาศัพท์ต่อไปนี้ให้ถูกต้องนะคะมีทั้งหมดห้าข้อเขียนด้วยตัวบรรจงครึ่งบรรทัดนะคะให้เรียบร้อยสวยงาม และในตอนที่สองข้อที่สองนะคะให้นักเรียนเรียงลำดับคำที่กำหนดให้ต่อไปนี้ตามพจนานุกรมมีทั้งหมดห้าข้อห้าคะแนนนะคะมีคำมาให้ในแต่ละข้อนะคะ หนึ่งข้อจะมีด้วยกันสี่คำนะคะให้นักเรียนเรียงคำใหม่ตามพจนานุกรมให้ถูกต้องนะคะเขียนด้วยลายมือตัวบรรจงครึ่งบรรทัดเหมือนกันนะคะ ให้นักเรียนทุกคนนะคะตั้งใจทำข้อสอบภาษาไทย ให้ดีที่สุดนะคะทั้งหมดจะมีสามสิบคะแนน ในการทำข้อสอบปลายภาคเรียนนะคะขอให้นักเรียนโชคดีในการทำข้อสอบค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ